สวัสดีครับผมก็สูตรลับนำโชคนะครับ ผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ การวิเคราะห์พิจารณานะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ออกไปที่ 063 บนนะครับ แล้วก็ 09 ล่างนะ สูตรที่จะนำเสนอสูตรนี้ก็เป็นสูตร 10 บน ซึ่งเดินมาแล้ว 13 งวดนะครับ 13 งวดติดนะก็ไม่ธรรมดานะครับ 13 งวดติดนะสถิติย้อนหลังมี ปกติ คือผมจะทำมาชนกับอีกสูตรหนึ่งนะ ชนกับอีกสูตรหนึ่งแล้วมันสูตรนั้นมันเข้าหน่วยบ้างหน่วยบ้าง 10 บ้างก็เลยไม่เอาชนดีกว่าเอาสูตร 10 บนตัวเดียวเลยดีกว่านะอย่างงวดนี้ที่ได้ 6 7 8 9 0 นะเขาก็ออกมาที่เลข 7 นะออก 79 979 นะครับก็มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะเลข 7 มา ล่าสุดก็คือได้ 6 7 8 9 0 ซึ่งสูตรนี้นะผมก็เอามาทำเป็นสูตรมาครบบนด้วยนะครับ 6 7 8 9 0 คนที่ผ่านมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ อะไรได้ 8 กับ 9 นะก็มีตัวเลขแค่ 6 7 8 9 0 ก็เสียดายนิดนึงที่ไม่ออก ครบ 3 ตัวบนนะพลาดตัวเดียวไม่มีเลข 3 นะถ้างั้นอาจจะได้ 3 ตัวบนครบเลยนะครับผม นะสูตรนี้ผมเอามาทำ10มาครบบนด้วยนะครับผมสูตรหลัก 10 นี่แหละมาดูสถิติย้อนหลังก่อนๆนะครับเผื่อใครจะลืมนะเพราะว่า รอบที่แล้วผมทำเป็นสูตรตัวชนนะครับ10 บนแต่รอบนี้ก็เลยนำแยกเดียวๆให้เขาเลยนะครับแยกเดียวๆให้เขาสูตรนี้นะ สถิติการเดินเขาก่อนหน้านั้นก่อนจาก13งวดนะเขาจะเดินมาหน่วยบ้าง10บ้างแต่ว่าเดินต่อเนื่องตอนนี้ก็คือหลัก10อ่ะ13งวดติดนะครับก็ จะให้ดูย้อนหลังแค่4งวดหลังนะครับนะเดียวๆเลยนะครับแยกเขาเดียวๆเลยจะได้ดูแบบชัดเจนหน่อยนะครับผมถ้าไปชนแล้วไม่มาเนี่ยก็เราก็พลาดไปเลย อ่ะ251097ก็จะใช้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่ผมใช้นะก็จะใช้ หลัก10บนบวกด้วย ตรงนี้เป็นหมุนครั้งที่3นะครับหมุน4ครั้งนะครับครั้งที่3นะเขียนผิดทอ4 <laughs> เลข3นะครับตรงนี้ก็เป็นครั้งที่3ก็แล้วกัน นะหรือหน้าครั้งที่1นะครับผมเขียนเป็นทอ3นะ หมุนครั้งที่3นะครับ เลข3ตัวหมุน4ครั้งเอาครั้งที่3นะครับมาใช้ในการคำนวณหลัก10บวกด้วย100บวกด้วยหน่วย ครั้งที่3แล้วก็บวก2คงที่อีกที่หนึ่งนะครับจะได้เลข5ตัวนะที่จะมาหลัก10แน่ๆนะครับ9บวก2เป็น11บวก0เป็น11เหมือนเดิม11บวก2ได้13นะครับ อ่ะ13ก็จะได้เลขหลัก10งวดถัดไปที่จะมาก็คือ 3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7ก็มาดูงวดถัดมานะครับ เขา ออกอะไรครับหวยรัฐบาลไทย3 5 6 7 5 7นะครับเลข5มาหลัก10มีไหมมีนะครับ5มี ออกไปที่57นะครับ757ก็มีหลักหน่วยแถมมาด้วยนะครับก็คือเลข7เลข7นะสูตรนี้มา2ตัวนี่หลายรอบแล้วนะครับ2ตัวถึง3ตัวได้นะ ถัดมานะครับ3 5 6 7 5 7แล้วก็หมุนครั้งที่3นะครับ9 6 4หลัก10บนคือ5บวกด้วย100ครั้งที่3คือ9บวกด้วยหน่วยก็คือเลข4นะครับ5บวก9เป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก2เป็น20นะครับ20จะได้ตัวแรกที่จะมาหลัก10งวดถัดไปก็คือ0 1 2 3กับ4นะครับไม่หลุดแน่ๆนะครับก็เดินยาวขนาดนี้13งวดนะมาดูหวยรัฐบาลงวดถัดมาออกไปที่6 2 5 5 4 4นะครับบน5 4 4หลัก10ก็คือ4นะครับ ตัวที่เราได้0 1 2 3 4 10หน่วยมาหมดเลยนะครับก็4ตัวเดียวนะครับเอาอยู่ครับ4 4นะครับ <laughs> มา2ตัวแล้วเห็นไหม ถัดมานะครับ6 2 5 5 4 4นะครับนะตัวเลขตรงปะขอเลื่อนขึ้นนิดนึงจะได้ดูง่ายนะครับ6 2 5 5 4 4นะครับ4คือหลัก10บวกด้วย8กับ2 4บวก8เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก2เป็น16นะครับ16ตัวแรกเลยนะครับ6 7 8 9 0นะครับ6 7 8 9 0งวดถัดมาผลรัฐบาลไทยเราออกไปที่105979นะครับ979หลัก10คือเลข7มีไหมมีนะครับก็คือตัวนี้ แล้วเขาแถมเลขอะไรมาอีกทีหนึ่งก็คือเลข9นะครับเลข9มาที่หลักหน่วย979สูตรนี้มาครบทีเดียว3ตัวเลยนะครับ979เลข7มาหลัก10 9มาหลัก ร้อยแล้วก็หน่วย เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ <laughs> ผมถึงเอามาทำเป็นสูตร มาครบบนไงเพราะว่ามันเดินโอ้โหมาครบบนตั้ง9งวด10งวดติดนะครับก็น่าสนใจนะครับอ่ะ หาตัวเด่นมาอีกสักสูตรหนึ่งเนี่ยมาครบอย่างงวดที่ผ่านมาเสียดายที่มี3มาแจมนะไม่งั้นก็แตก3ตัวนะครับจับ3ตัวได้เลย งวดถัดมา105979นะครับ7คือหลัก10นะครับบวกด้วย1บวก6นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก2เป็น16นะครับงวดที่ผ่านมาได้ไปที่6เหมือนเดิมนะครับ7 8นะ9แล้วก็0นะครับ6 7 8 9 0มาดูซิว่าเขามาอะไรงวดล่าสุดนะครับ ผลรัฐบาลไทยของเรานะออกไปที่607นะครับ607แล้วก็063 063หลัก10คือเลข6มีไหมครับตัวแรกเลยก็คือจากสูตรนี้ ได้ไปที่เลข6นะเลข6ตัวนี้นะครับผม6หลักหน่วยไม่มีติดมาแต่แถมมาที่มาด้วยกันก็คือเลข0นะครับ0มาหลักร้อยเกือบครบ3ตัวบน ถ้าเขาออก607เนี่ย ถ้าเขาออก607นี่ปังเลยนะครับเสียดายมากเลย 607เนี่ยน่าจะมาตัวนี้แทนนะเขาเปลี่ยน3มาเป็น7นะครบ3ตัวบนเลยเพราะว่าผมจับครบ3ตัวบนให้อยู่670นะมันมีนะครับ นะก็เสียดายนิดนึงที่เขามาไม่ครบนะครับ อ่ะมาดูนิดนึงก่อนที่จะไปดูถัดไปนะครับก็จะมีเลข0ที่เขาแถมมานะครับแถมหลักร้อยมา แล้วก็มี9นะครับก็คือหลักร้อยแล้วก็หน่วยนะครับสถิตินะครับ อ่ะรอบนี้544ก็มีแค่เลข4ตัวเดียวนะครับไม่มี5นะครับ อันนี้มี757นะครับก็แถมมานะครับครบ3ตัวบนเลยนะออกเบิ้ลหามอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ รอบที่ผ่านมาไม่เบิ้ลไม่หามนะครับก็เลยไม่หวานเจี๊ยบเท่าไหร่ <laughs> ไม่หวานเจี๊ยบ โอเค สำหรับงวดนี้เราจะได้ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ6คือหลัก10บนนะครับบวกด้วย5ก็คือหมุนครั้งที่3บวกด้วยหน่วยครั้งที่3 6บวก5เป็น11บวก1เป็น12 12บวกอีก2เป็น14นะครับ เพราะฉะนั้นหลัก10งวดนี้วันที่16กุมภาพันธ์67นะก็จะได้ไปที่เลข4 5 6 7 8นะครับมาได้แค่นี้ หลัก10บนเดินยาวที่13งวดที่14รอลุ้นดูนะครับว่า จะมาไหม10บนนะครับ16กพ67นะครับ วางไว้ที่5ตัวนี้นะครับฟันธงได้เลยว่าต้องมี ถ้าจะจับลอตเตอรี่นะครับ ฟันธงให้ไปที่4 5ทำไมผมต้องเขียนติดกันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ4 5 6 7แล้วก็8นะครับ ก็ลืมเขียนพลาดนะครับตรงนี้ก็คือ 4x นะครับ 5x นะครับ 6x นะครับ 7x นะครับ 8x นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4x 5x 6x 7x 8x นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยของเรารอบนี้นะครับ จะมา 4 หรือมา 5 หรือมา 6 หรือมา 7 หรือมา 8 ก็ลองดูเปรียบเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับ10 บนรอบนี้มีแค่นี้นะครับ 4 5 6 7 8 10 หน่วยบนผมลงไปแล้วนะครับ 10 หน่วยบนได้อะไร 5 6 7 ดูสิ 5 6 7 8 9โอ้ยรอบนี้มัน ชนรอบที่แล้วไม่ชนนะครับ หลักสิบอ่ะไม่ชนไปชนแค่เลข0ตัวเดียวนะ ใช่ปะนะหลักสิบ 6 7 8 9 0 กับ 0 1 2 3 4 หรือเปล่า ใช่ 0 1 2 3 4 รอบนี้เขาชนกันที่อะไรเนี่ย ถ้าเอาหลักสิบหน่วยบนกับ10บนมา ชนกันนะครับ เขาจะชนกันที่ 5 6 7 8 นะครับ 4 ตัว 5 6 7 8 ก็มองไว้นะครับ 5 6 7 8 ไม่แน่นะ อาจจะมาที่หลักสิบนะ หลักสิบหน่วยบนนะอาจสูตรนี้อาจจะเดินมาที่หน่วยนะรอบนี้เพราะว่าตัวเลขมันชนกันที่ 5 6 7 8 นะ 5 6 7 8 น่าสนนะครับ รอบนี้ น่าจะมาที่หลักสิบ มองไว้ที่ 4 ตัวนี้ก่อน 5 6 7 8 เป็นตัวเด่น เนาะ4ตัว โอเคนะครับ ก็ ฝากไว้พิจารณาอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรอื่นเดี๋ยวตามมาทยอยตามมาเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ผมจะลงสูตรให้เยอะขึ้นกว่าเดิม นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ